วิธีอ่านแชทอ่านข้อความบนแอป Tiktok โดยที่ไม่ให้เพื่อนของเรารู้นะคะ ว่าเรากดเข้าอ่านแชท ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาตั้งค่าข้อความแชทของเรากัน เวลาที่มีคนส่งข้อความเข้ามาเนี่ย เราอยากจะกดอ่าน แต่เราไม่อยากให้เขารู้ว่าเรากดเข้าอ่านแชทของเขาแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตั้งค่านี้พร้อมๆกันค่ะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Tiktok จากนั้นให้เรากดไปที่โปรไฟล์ด้านล่างขวามือ และกดไปที่ขีด3ขีดมุมบนขวามือ จากนั้นเลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ทีนี้ให้ทุกคนเลือกไปที่ความเป็นส่วนตัว จากนั้นเราก็จะอยู่หน้าตาแบบนี้กันนะคะ ให้ทุกคนค่อยๆเลื่อนนะ และกดไปที่ การส่งข้อความ การส่งข้อความ กดแตะเข้าไปหนึ่งทีค่ะ และมาที่ค่ากำหนดข้อความหรือว่าสถานะการอ่าน เดี๋ยวน้ำจะขออนุญาตอ่านข้อความย่อยๆก่อนนะคะ เขาบอกว่าผู้อื่นสามารถดูได้ว่าคุณได้อ่านข้อความของพวกเขาแล้ว พวกเขาจะทราบเมื่อคุณอ่านข้อความของพวกเขา นั่นแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเปิดอยู่นะคะ เวลาที่มีคนแชทเข้ามาใน Tiktok แชทข้อความมาหาเราเนี่ย แล้วเรากดอ่าน เพื่อนๆคนนั้นจะรู้ว่าเรากดเข้าอ่านแล้ว เพราะฉะนั้นให้เรากดปิดค่ะ ตอนนี้สีฟ้าๆตัวนี้เปิดอยู่ให้เรากดปิดสถานะการอ่าน พอเรากดปิดสถานะการอ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็สามารถกดไปที่กล่องขาเข้าข้อความได้เลย แล้วก็กดอ่านแชทได้เลย โดยที่เพื่อนคนนี้เนี่ยเขาจะไม่รู้นะคะว่าเราเข้ามาอ่านแชทเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จบปัญหาอ่านไม่ตอบเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ